พ่อหูว่าสิได้มาเป็นเอื้อยสะใภ้กูเฮ็ดหน้าสดชื่นและลื่นตูดเลยนะมึงเนาะเฮ้ยอีดำ
โอ๊ย มีแต่หอมหอมหอมบ่เห็นเฮ็ดอย่างอื่นจักเทื่อ
ซุมื้อนี่พวกเกย์พวกกระเทยมามักบักโด่งหลายคักบ้านเฮาก็หลายขึ้นซุมื้อซุมื้อค่ะโอ๊ยเจ้าหูบอกว่ามาแต่ไส
เอ้า กูจะไปฮู้ได้จั่งใดล่ะ
เฮาเลิกกันซะเนาะ ตลอดเวลาที่คบกันมา และแค่รู้สึกดีกับอ้ายเท่านั้น เพราะว่าอ้ายเป็นคนดี หล้าฮักอ้ายบ่ได้ดอก หล้ามีเหตุผล
เขาบ่อยากให้มันเสียใจไปหลายกว่านี้
อันเสียใจนะมันเสียใจอยู่แล้วล่ะ คนมาหลอกให้กันฮักตั้ง3 ปี บ่ฮักเขาก็คือบ่บอกตั้งแต่แรก มึงสิมามีเยื่อใยอิหยังกับเขาจนฮอด3 ปีบัดนี้อีแหล่ มึงก็รู้ว่าบักโด่งฮักมึงขนาดใด ตั้งแต่คบกันมาเนี่ยมันเคยมีผู้ใดจักเทื่อบ่ โอ๊ย
อย่างน้อยเราก็ได้รู้ อย่าฝืนใจคนที่เขาไม่ต้องการ
สนใจลงโฆษณาออนไลน์สไตล์ไทบ้าน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปติดต่อกับไผ สามารถสอบถามข้อมูลตามเบอร์โทรด้านล่างนี่ค่ะ โอ้โห เฮามีสื่อรองรับตลอดทั้งปีค่ะ
พร้อม 5 6 7 8 ไป 1 2